พี่ทำให้ยายกันค่ะอ๋อ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสินค้าของ Tipwaree กันนะคะ
เอามา
นี่ค่ะคือยาหม่องสมุนไพรตรา
เอามา
Tipwaree ค่ะ
กินเหรอ
พึ่ง ขนาด 50 กรัมนะคะ
พี่ก็ทำให้อยู่เนี่ย
ราคาขวดละ 100 บาท ใช้ดมก็ได้ ใช้
นี่ว่าเป็นไหม
ทาก็ดี ทาลงไปในบริเวณที่คุณมีอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยหรือแม้แต่อาการที่เจ็บปวดแผลนะคะ
นี่ว่าดูสิ
หาก
กินกับยายนะครับ
ถ้าฟกช้ำหรือมีลักษณะที่บวมนะคะ สามารถที่จะทาได้
กินกับแม่
นี่ค่ะแห้งแล้วก็ซึม
กินกับแม่
ไวนะคะ ส่วนผสมของ ยาหม่องก็คือจะมีไพลแล้วก็ เปปเปอร์มินต์แล้วก็มีเกล็ดสะระแหน่นะคะ คือ ราคานะคะขวดละ 100 บาท ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ เข้ามาที่เบอร์โทรหรือเข้ามาที่ add ไลน์เข้ามาแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ขวดละ 100 บาทค่ะ ยาหม่องสมุนไพรตรา Tipwaree
เดี๋ยวพี่เป็นน้ำเปล่านะแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งกินนะ
แบบนี้เลยค่ะ และสินค้าชนิดต่อไปคือแชมพูสมุนไพรนะคะของ Tipwaree แชมพูสมุนไพรของ Tipwaree คือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้เองจึงต้องมาบอกต่อ เนื่องจากว่ามีปัญหา หนังศีรษะบาง แล้วก็ผมร่วงนะคะ แต่ตอนนี้คือหายขาด แล้วก็พวกรังแคนี่หายไปเลย ลูกค้าของ Tipwaree ส่วนใหญ่จะเป็น คนที่แพ้สารเคมีตั้งแต่เด็กที่ไม่รู้ตัว แพ้สารเคมีทำให้ผมร่วงผมบาง
เกล้างไข่แล้วนะ
ทำให้ผมขาวนะคะ ก่อนวัย
แป๊บหนึ่ง
จึง ถ้าก็เลยมาแนะนำค่ะให้ใช้แชมพูสมุนไพรนะคะ
รอความร้อนนะคะ
ที่เป็นธรรมชาติส่วนผสมจากใบหมี่อัญชันมะคำดีควายแล้วก็มะกรูดเป็นสมุนไพรตามธรรมชาติของเรานะคะ
รอความร้อน เดี๋ยวให้มันร้อนก่อนโอ้ยร้อนอ่ะ
สมุนไพรตามธรรมชาติ ที่ เป็นออร์แกนิกก็คือเป็นสมุนไพรแท้ๆ สามารถที่จะช่วยรักษาช่วยแก้ปัญหาหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของคุณให้
มาแล้วมาแล้วเร็ว
สวยสวยงามดูดีแล้วก็
ไปกัน เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ววัววัววัว
หนาขึ้น แบบนี้ได้ คือ
พุ่งพุ่งพุ่งแล้ว
หลายคนแล้วนำไปใช้แค่
เร็ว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
1ขวดเนี่ยเห็นผลเลยว่ามีผมลายผมและลูกผมขึ้นมาเต็มหนังศีรษะตรงที่มัน
แต่พี่ทำไม
ล้านหรือว่าตรงที่มันบางมันร่วงไปขึ้นมาหมดทั้งหมดเลย เห็นได้ชัดมาก ถ้าคุณสนใจนะคะ แชมพูสมุนไพร Tipwaree ก็ขวดละ 100 บาทเช่นกันนะคะ ขนาด 250 ml นะคะ ติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อเข้ามากันได้เลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขวดละ 100 บาท ยาหม่องสมุนไพรก็ขวดละ 100 บาท
รอแป๊บหนึ่งครับ
ใช้ดีซื้อซ้ำบอกต่อๆกันไปอย่างมหาศาล
รอกินก่อนรอกินก่อนแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งครับ
ขอจบการรีวิวสินค้าแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่จะทำให้น้องเป็น